ส่วนเมื่อวานนี้นะครับทีมงานจากละคร comedy เรื่องมหาชนชาวแฟลตนะครับเผลอแป๊บเดียวนี่ครบรอบ 3 ปีไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ยกกองไปถ่ายทำถึงที่ริมทะเลปึกเตียนจังหวัดเพชรบุรีครับนำโดยคุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์ในฐานะผู้จัดนะครับคุณตู่เองก็ได้ออกมาเปิดเผยด้วยนะครับเกิดกับกระแสข่าวที่ว่าได้ทาบทามพระเอกหนุ่มครับคุณป๋อณัฐวุฒิสกิจใจมารับเล่นละครเรื่องใหม่ที่มีชื่อว่าวนาลีครับ
ยกกองละครมหาชนชาวแฟลตไปปักหลักถ่ายทำฉลองครบรอบ 3 ปีกันไกลถึงริมชายหาดปึกเตียนจังหวัดเพชรบุรีเลยนะครับสำหรับละคร comedy สร้างสรรค์ของผู้จัดหน้าใหม่ คุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์ที่ขอเปลี่ยนบรรยากาศเอาใจแฟนละครนะครับด้วยการนำคู่พระนางในเรื่อง อย่างหนุ่มน็อตวรฤทธิ์กับสาวนุ้ยสุจีรารวมไปถึงก๊วนมหาชนชาวแฟลตไปป่วนกันถึงริมทะเล เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากแฟนๆกันครับ
3 ปีก็แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น เป็นครอบครัวกันมากยิ่งขึ้นนะคะ
ผมเพิ่งมาอยู่แค่3 เดือนครึ่งเองครับ
ก็ไม่ต้อง แล้วจะอยู่ไหมอีก3 ปี
อยู่ครับ
ถ้าใครที่รักพวกเราก็ดูพวกเราต่อไปปีที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 ไปเรื่อยๆครับ
ไงก็ฝากด้วยนะคะ มหาชนชาวแฟลตปี 3 ค่ะ
ด้านผู้จัดคุณตู่ปิยวดีนะครับหลังจากที่ประสบความสำเร็จส่งละครเรื่องทัดดาวบุษยาโกยเรตติ้งมาแล้วล่าสุดก็เตรียมส่งผลงานละครแนวพีเรียดเรื่องใหม่วนาลีออกมาเอาใจแฟนๆช่อง 3 พร้อมกับยอมรับกระแสข่าวที่ได้ทาบทามพระเอกหนุ่มผิวเข้มป๋อณัฐวุฒิสกิจใจมารับบทเป็นพระเอกครับ
จริงๆเรื่อง พี่ป๋อเนี่ยจริงๆถามว่าสนใจเขาไหมจริงๆสนใจแต่ว่าตอนนี้เราก็ รอให้เขาหมดสัญญากับทางอีกทางช่อง7ก่อนทางที่อื่นก่อนแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งเงี้ย character ได้ใช่เพราะว่าตัวพระเอกเสือมืดอย่างเงี้ยก็แบบ <laughs> พี่ป๋อจะโกรธไหมเนี่ย <laughs> อะไรเงี้ยก็ก็น่าก็เหมาะกับเขาเพียงแต่ว่าเราก็จะคุยกันเป็นทางการอีกทีนึงหลังจากที่เขาหมดสัญญาก่อนแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องรอทางช่องก่อนว่าโอเคกับเราหรือเปล่าคือเราชอบก็ต้องดูด้วยว่าทางช่องชอบไหมเพราะจริงๆเราก็ตั้งใจว่าถ้าเป็นไปได้ก็จะเปิดกล้องประมาณปลายพฤษภาอะไรเงี้ยก็ยังมีเวลาอยู่ก็ ให้ช่องทำงานก่อน
เฉลิมพล ภูลสวัสดิ์รายงาน
ครับมหาชนชาวแฟลตนะครับทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 2 โมงครึ่ง